เย้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันที่ช่อง Babe Part นะคะ ซึ่ง part วันนี้เบบก็จะพามา reaction นะคะ การ perform นะคะของวง aespa นะคะ ที่งาน Coachella นะคะ ก็เหมือนเดิมเหมือนของพี่แจ็คเนาะที่เคยทำไปเบบก็คิดว่าแบบอ๋อมีไม่กี่วันหลังจากพี่แจ็คจบไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนก็ลืมว่าเอออาจจะมีอีกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้ก็เลยแบบพอเป็นหลังจากพี่แจ็คปุ๊บก็คือไม่รู้อะไรแหละไม่รับรู้ละ <laughs> และทีนี้ก็มาเห็นแบบๆนะคะว่าวง aespa นะคะก็ได้มาร่วม perform นะคะในงานเทศกาลดนตรีนะคะหรือ Music Festival Coachella 2022 เหมือนกันนะคะทุกคนแต่เป็น day อะไรเบบไม่แน่ใจแหละนะก็อยากดูคือจะบอกว่าส่วนตัวนะคะเบบก็ไม่ได้เป็น ติ่งหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะที่ติดตามแบบมากๆเท่าแบบ BTS หรือว่า GOT7 อะทุกคนที่แบบไปดูงานต่างๆ หรือว่าดูพวกไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยของวง aespa เลยอะทุกคนแต่ก็ ชอบเพลงเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบเคยได้ยินผ่านหูแล้วก็มันติดหูแบบมีความ catchy เข้ามาในหูบ้างนะคะแบบ I'm a killer อะไรอย่างงี้แล้วก็มีอะไรอีกนะ เป็นของวง aespa เนี่ยแต่แบบจำไม่ได้แหละต้องฟังเบบอาจจะลองได้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมา ชมนะคะหรือว่า react นะคะกับการ perform ของวง aespa ในงานนี้กันนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ แบบมีเพลงไหนที่แบบจะพอร้องแล้วก็แบบ สนุกไปกับวง aespa กันได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่แบบต้นเลยนะทุกคนคือเบบไปเจอของ fan cam มานะคะ แบบ ก็ได้อยู่นะทุกคนภาพอะไรอย่างนี้ เริ่มเลยนะคะ ขอกรนิดนึงนะทุกคน มาแล้วมาแล้วทุกคน ดูไปพร้อมกันนะคะ พี่ยูนั่งอยู่ ฝั่งเอเชียมางานนี้เยอะนะทุกคน ซื้อค่ะ ใช่แบบออส Savage ปะ หรือ Energy <laughs> ไม่รู้เลยว่าเป็นเพลงอะไร Hand to the air ฮิโอ เสียงกรี๊ด แฟนแคมก็งี้นะทุกคน ไม่ทันดูไลฟ์ Ready let's go เพลงอะไรอ่ะ I'm on the next level ปะ next level ปะ ไม่ อ่ะ คิดว่าใช่นะ โอ้ยชุดสวยเนาะ อ่าไม่ใช่อ่ะ อะไรนะมัมบ้าที่เป็นงูอ่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่ next ไม่ใช่ next level แล้วทุกคนเป็นอะไรมอมบ้า ที่เป็นงูอ่ะ จำได้ว่าเป็น teaser งูแต่เราไม่เป็นอ่ะ มอมบ้า อันน่าจะลองสดนะทุกคน ใช่ปะ <laughs> ใช่นะคิดว่าใช่ นับถือจริงถ้าสะบัดหัว The member
What's up, Coachella?
What's up Coachella <laughs> มีเสียงผู้ชายด้วย
Yeah. 둘, 셋. Hi, we're aespa.
ขนาด to say I'm aespa
Hi, Coachella. How y'all doing? I'm Giselle.
Giselle ไม่รู้ชื่อ member เลยอ่ะ
Hi, I'm Karina.
อื
Hi, I'm Minhyun. Hi, I'm Ningning.
ม
This is actually our very first time performing in front of such a large audience.
เป็น ครั้งแรก มีคนแบบชม มีคนฟังเยอะมาก
And we are ready to party, so how about you? Are you ready?
Ready party.
Okay. <laughs> Let's keep this party going. This is Savage.
อ๋อ Savage น่าจะร้องได้ปะ <laughs> หรือเปล่า ได้บางท่อน Savage Killer Killer ได้แค่นี้แหละ Your love. เสียงดนตรีเบาหรือเสียงกรี๊ดดังทุกคน ถือว่าได้โชว์นานมากเลยนะทุกคน หลายนาทีอยู่อะเป็น10อะประมาณ4เพลงมั้ง Give me now Give me give me give me now Give me now I'm a savage. Give me now.
Give me love, give me, give me now. เออเจนนี่แบ็คพิงก็มาดูโคเชล่านะทุกคน หรือแบ็คพิง มา ไม่น่าเนาะ <laughs> คิดคิด หืม คือเพลงต่อไปยังอ่ะ Next level ยัง ชอบนะเพลง next level อ่ะเออแล้วทำไมมาโผล่เนี่ย อะยัง อุ้ยอันเนี้ยชอบนะ ชอบเพลง next level นะแบบติดหูมาก I'm on the next level เนี่ย รอนันจ้า อ๋อสุดาสุดา วู้ วู้ เฮ้ยหัดใช่หัด Yeah, I'm on the next level.
저 너머의 문을 열어 next level.
Huh?
널 결국엔 내가 부셔 next level. KOSMO에 닿을 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out.
La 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 la.
I see the new and bold. 적대적인 고난과 슬픔은 널
อันนี้เป็น main vocal มั้ยเนี่ยเสียงแบบเป็นนี้มาก
You lead, we follow.
เฮ้ยคนนี้เขาเสียงเซ็กซี่นะ
Watch me while I make it
Out,
Watch me while I
make it out,
Watch me while I
make it out,
Watch me while I work it out. Work it, work it, work it out. 할수 없는 절망도 내 믿음을 깨지 못해.
อันนี้ vocal เหรอ อ่ะอันนี้เป็นอีกเพลงแล้วเหรอ เอ้ยหรือว่าเพลงเดิม กลัวเมมกล้องไม่พอ ทันไหม
결국 난 문을 열어 그 빛이 내게 fire.
อ๋อมีอันนี้
난 내 미치겠어 이 다음에 펼칠 story.
I'm on the next level. Yeah. Next level. ดำน้ำอะ Next level. Check it out, check it out. Next. Yeah. ชอบทำแบบชื่อหัดชื่อหัด ว้าว จอนแล้วทุกคน bye bye ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ perform ของวง aespa ที่ Coachella นะคะ ก็ถือว่าได้แบบแสดงนานมากนะทุกคนประมาณ 4 เพลงแบบ 10 กว่านาทีอะทุกคนก็นั่นแหละเบบก็ไม่ค่อยได้ติ่งวงนี้เท่าไหร่แต่คือได้ฟังแบบผ่านๆแล้วก็ดูteaser มาบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แบบเกี่ยวกับเพลงอะเนาะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> อย่างที่ดำน้ำไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ก็ถ้าแฟนคลับผ่านมาเห็นนะคะ ก็สามารถขายวงนี้ใต้ comment ได้นะคะ หรือว่าพูดคุยแนะนำอะไรอย่างงี้นะคะ ให้เบบรู้จักก็ได้นะคะ ทุกคนก็ลองพูดคุยกันเนาะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเบบก็ขอจบการ reaction perform ของวง aespa นะคะ ที่งาน Coachella Music Festival 2022 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Babe Part ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย